มื้อนี้ก็สิมาพากินผลไม้ดองหลากๆชนิด โอ้ยไปเห็นเพิ่นกินมาเป็นตาแซ่บตาแซ่บโอ้ยอดใจบ่ได้โอ้ยกินก่อนนะ ก็เลยสิมาชิมแต่ละรสชาติของแต่ละอันผลไม้นี่ว่ารสชาติมันสิแตกต่างกัน ออกไปแบบใด การดองมันคือกันอยู่บ่ อันนี้ฮั่นเริ่มจากอันมะกอกฝรั่งดอง4รสเพิ่นว่า อันนี้กะมะม่วงดอง มะม่วงดองกรอบแซ่บว่าซั่น อันนี้ก็ลูกท้อ ลูกท้อแบบเพิ่นเอาเม็ดออกแล้ว อันนี้ก็มะขาม มะขามแช่อิ่ม มาซิมเบิ่งว่าแต่ละอันนี่มันสิอันใดสิแซ่บกว่ากันหรือว่ามันสิแซ่บซ้ำกัน มาลองเบิ่งเด้อซิมมะกอกก่อน มะกอกดอง4รส อันนี้น้ำจิ้มน้อยซิมอันตัวที่มีน้ำจิ้มน้อยซะก่อน แซ่บ แซ่บ แซ่บสมคำล่ำลือ4รส เปรี้ยว หวาน หวานหน่อยๆ เปรี้ยวหน่อยๆ เค็มหน่อยๆ แล้วมันก็จะมันๆ แล้วมันจะมันๆ รสชาติของมะกอกสิบ่ได้กลิ่นแบบหัวเชื้อดองเลยสิได้กลิ่นแบบมะกอกแบบมะกอกแปรรูปแบบไปดองให้มันแบบเพิ่มรสขึ้นมานะแซ่บแซ่บอันนี้แซ่บไหนซิมจิ้มน้ำจิ้มเบิ่งได้อรรถรสเพิ่นคัดแบบหน่วยอ่อนมันมาดอง กินได้ทั้งเม็ดเลย แต่ถ้ามันแก่มันสิมีใหญ่ๆ ถ้าเป็นมะกอก อันนี้กินได้ทั้งเม็ดเลยคักๆแนะนำไปหาลองเด้อพลาดพลาดมะกอกฝรั่งดอง4รสนี่ให้ผ่านเลย10คะแนนให้10มะม่วงมันไอ้ซิมอันที่แบบยังบ่ถึงน้ำจิ้มนี่แพ็กเกจมันสิออกมาเป็นประมาณซีลอย่างดีพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้ มันจะได้กินโดนบ่ใส่น้ำจิ้มถือว่าแซ่บส้มมีความส้มของมะม่วงบ่ส้มหลายส้มพอดีกินกลิ่นก็โอเคบ่ได้กลิ่นของหัวเชื้อแบบเพิ่นดองเกลือมานะดองโบราณนะจิ้มแจ่วลองเบิ่งเข้ากันนี่พี่น้องแจ่วเพิ่นก็เอ็นมาแซ่บแซ่บ ลูกท้อสามรส ลูกท้อสามรส ลองเบิ่ง ยังบ่ใส่ไอ้ ยังบ่จิ้มแจ่ว มันสิออกมาเป็นอะไร มีความหวานนำอันนี้ เปรี้ยวตะ เค็มน้อยๆ แซ่บ อร่อย อร่อย อันนี้ก็ให้ 10 อันนี้ก็ให้ 10 เคยกินมาหลายยี่ห้อหลายรส เนี่ย บ่สมกับเพิ่นขี้คุยอีหลี แซ่บ เพิ่นโฆษณามาดี ดีอีหลี แซ่บอันนี้ จิ้มแจ่วเบิ่งเด้อ โอเค สำหรับลูกท้อเนี่ย จิ้มแจ่วก็แซ่บ บ่จิ้มแจ่วก็แซ่บ แซ่บ แก้วินได้ เอาไปเป็นแบบ กับแกล้มอะไรประมาณนี้ ได้การ คักคักคัก อันนี้ก็ให้ 10 มาลองมะขาม ยังบ่จิ้มแจ่วอะ แซ่บ อันนี้สิมีความหวานอย่างเดียว แช่อิ่ม มีความหวานอย่างเดียว เปรี้ยวน้อยมาก เปรี้ยวจะน้อยมาก ก็ถือว่าแซ่บ หวานแบบ บ่หวาน ไม่หวานแบบติดปาก หวานแบบกินแล้วอร่อย มันจะไม่แบบ สมมุติเนาะ เราเคยกินมาสิแบบว่า กินไปแล้วมันหวาน แล้วสักพักปล่อยไปแล้วมันสิส้มปาก แต่อันนี้กะ ยังบ่ส้ม ยังบ่ส้มปากเลย กินกะแซ่บ บ่เละ บ่เละ ชิมกับน้ำจิ้มดู อร่อย สำหรับมะขามนี่ฮั่น อยากให้รสหวานลงอีกจักหน่อยสิแซ่บ อันนี้ให้ 8 เต็ม 10 ให้ 8 คะแนน รสหวานอีกจักหน่อยสิ เลิศ เป็นคนมักกินผลไม้ ทั้งสดทั้งดอง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ คิดอยาก ก็เลยมากินปันท่านผู้ชมเบิ่ง แซ่บ แซ่บสมเพิ่นโฆษณาอีกแล้ว หามากินเด้อ บรรยากาศแบบนี้กินแซ่บ <laughs> สำหรับผลไม้ มะม่วงดอง มะกอกฝรั่งดอง4รส ลูกท้อดอง 3รส มะขามแช่อิ่ม ถือว่า ผ่านค่ะ อร่อย ไปหามากินกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชม ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ